Benz C200 W204 นะครับ มีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ กดเปิด กดปิดทำงานปกตินะครับ เสียบกุญแจไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจสตาร์ทเงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ คอพวงมาลัยไม่ปลดนะครับ เป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะครับ มาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ หลังจากทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ก็เจอตัวนี้เสียนะครับ ล็อกคอไฟฟ้านะครับ เสียนะครับ ไม่ทำงานนะครับ เลยทำให้รถบิดสตาร์ทเงียบนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการประกอบรถเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on หน้าปัดนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ คอพวงมาลัยล็อกบิดสตาร์ทเงียบ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่จบหน้างาน ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ 082 616 6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ